ใช้จ่าย ยานอกบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ของนายอาดิรันอาลีอิสฮะ ถามท่านนายกรัฐมนตรี ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขได้มีหนังสือแจ้งว่า กระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมีบัญชามอบหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับเป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ถามแทนแต่เนื่องจากในวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขติดภารกิจราชการที่ได้นัดหมายไว้ล่วงหน้า จึงมอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสาธิตปิตุเตชะเป็นผู้ตอบชี้แจงกระทู้ถามนี้แทนนะครับ ในการนี้เพื่อประโยชน์ในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะ ผมได้อนุญาตให้ผู้แทนจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เข้าร่วมสนับสนุนข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ หนึ่ง เภสัชกรหญิงสุภัตราสุภัทราบุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับ สอง เภสัชกรหญิงอัญชลีจิตรักนาที เภสัชกรชำนาญการพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สาม เภสัชกร ธนกฤษมงคลชัยภักดิ์นะครับเภสัชกรชำนาญการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สี่ เภสัชกรหญิงสิริพร ชวานนท์นะครับเภสัชกรชำนาญการสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ห้า นางวราพรสุวรรณเวลาผู้อำนวยการสำนักพัฒนานโยบายและยุทธศาสตร์สังกัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านตีเอามาหมดเลยนะครับนี่ เอามาทั้งกรมเลยนะนี่ ที่ประชุมพร้อมแล้วนะครับขอเชิญท่านอดิรันอาลีอิสฮะถามครับและเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสาธิตปิตุเตชะเตรียมตอบครับเชิญท่านอดิรันครับ
ขอบคุณครับท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอาดิลันอาลีอิสฮะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจังหวัดยะลา นะครับวันนี้ขออนุญาตสอบถาม ในส่วนของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับประเด็นเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติและได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ช่วยมาตอบให้เกิดความกระจ่างกับ การใช้นะครับการการรับการรักษาและการด้านการสาธารณสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยทั่วไปนะครับผม ในประเด็นเรื่องของภาระ ยานะครับตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเจตนารมณ์จริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็คือ เพื่อต้องการให้ประชาชนชาวไทยมีสิทธิ์เสมอกันในการรับบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานและผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายบัญญัติไว้และก็การให้บริการสาธารณสุขต้องเป็นไปอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพนี่คือเจตนารมณ์ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับและเราก็ใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้มาโดยตลอด นะครับแต่ปัญหาที่ที่ที่ผมได้ทราบจากข้อร้องเรียนนะครับทำให้ต้องมีการตั้งกระทู้แยกเฉพาะวันนี้ก็เรื่องของผมเชื่อว่าทุกท่านทุกภาคส่วนทราบว่าปัญหาที่เราได้ยินมาก็คือเรื่องของการใช้ยานะครับยานอกบัญชีกับยาที่อยู่ในบัญชีซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่เคยไม่มีความรู้เรื่องการด้านการสาธารณสุขเพราะเป็นนักกฎหมายนะครับแต่ด้วยความที่ที่เราจะต้องสอบถามเนื่องจากว่าเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมานะครับเพราะว่าในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราได้ยินมาตลอดนะครับว่ากรณีที่มีการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับ กรณีที่เป็นยานอกบัญชีนั้นก็จะต้องมีการ จ่ายยานอกบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ซึ่งไม่ได้ปรากฏอยู่ในบัญชีนั้นเวลาประชาชนจะต้องได้รับการรักษาจากแพทย์ ก็ต้องจ่ายเงินเองต้องเสียเงินเองนะครับผมซึ่ง ในส่วนของ ยาดังกล่าวนั้น จะมีราคาที่สูงกว่าหรือมาตรฐานคุณภาพมาตรฐานที่สูงกว่าอย่างไรเนี่ยไม่อาจจะตอบได้ถ้าบางบางกรณีเราก็ได้ยินว่าเป็นยานอกบัญชีเป็นยาที่มีคุณภาพสูงนะครับซึ่งต้อง มีราคาแพงนะครับประชาชนโดยทั่วไปก็ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ในการในการรับการรักษานะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาอุปสรรคที่ ประชาชน ส่วนใหญ่ของประเทศไม่สามารถจะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเท่าเทียมกันสำหรับคนที่มีฐานะมีรายได้มีความสามารถก็ไม่ไม่ประสบปัญหาใดๆแต่สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ของประเทศนะครับก็จะไม่สามารถเข้าถึงยาชนิดนี้ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้รับข้อร้องเรียนมานะครับผม และผมก็ไม่ยืนยันว่าข้อมูลที่ได้อีกส่วนหนึ่งที่จะเป็นความจริงอย่างไรหรือไม่ก็คือกรณีที่เป็นยายานอกบัญชีนั้นนะครับที่จะต้องจ่ายเงินเองนั้น ถ้าเกิดกรณีที่เป็นประชาชนที่มีความสามารถเขาก็สามารถจะเขาจ่ายด้วยตัวเขาเองแต่หากเป็นชาวบ้านที่ ยากจนไม่มีความสามารถที่จะจ่าย หากรู้จักหรือสามารถจะขอความช่วยเหลือจาก หน่วยราชการที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมนะครับก็จะได้รับการจัดสรรเงินอย่างไรก็ไม่ทราบเพื่อจะให้ได้มาจ่ายเงินยาชนิดนี้เพื่อจะให้ประชาชนได้รับการรักษาตรงนี้เป็นข้อที่มีการพูดกล่าวกันและเราก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าความจริงแล้วเป็นอย่างไรและโดยเฉพาะการจัดการของของกระทรวงสาธารณสุขสำหรับเรื่องนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับจึงขออนุญาตสอบถามทางฝ่ายบริหารนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่ารัฐบาลมีนโยบายผลักดันยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติเป็นยาในบัญชียาหลักแห่งชาติหรือไม่อย่างไรนะครับขอทราบรายละเอียดเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า มาตรฐานการสาธารณสุขของประเทศไทยเราจะมีทิศทางอย่างไรในอนาคตครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีตอบครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่าน อาดิลัน อาลีอิสฮอนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ ตั้งคำถาม แล้วก็เข้าใจได้ดีว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในอาชีพอะไร แต่หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของเราคือการ ปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับทั้งประเทศรวมทั้งสิทธิประโยชน์ที่จะมีขึ้นกับพี่น้องประชาชน สำหรับกรณีที่ท่านถามเรื่องของเอ่อบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับ ที่ท่านเป็นห่วงว่า ท่านพูดถึงความเท่าเทียม ท่านพูดถึงการจัดการเข้าถึงยา ด้วยความเสมอภาคตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับ ท่านพูดถึงเรื่อง การใช้ความ สัมพันธ์ส่วนตัวเพื่อจะได้ยานอกบัญชียาหลักเพิ่มซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะมีข้อมูลนี้จริงหรือไม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะได้ตรวจสอบผมเรียนเป็นหลักการอย่างนี้นะครับว่าการกำหนดยาบัญชียาหลักนะครับก็เป็นการใช้สิทธิ์ ยู ซี หรือสิทธิ์ทั้งสามสิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและก็ประกันสังคม ตรงนี้ ผมยังมั่นใจว่าความเท่าเทียมของประชาชนที่ใช้สิทธิ์เนี่ย ได้ได้สามารถใช้สิทธิ์ในยาบัญชียาหลักได้เท่าเทียมกันทุกคน นะครับเพียงแต่ว่า ความสามารถของ ของพี่น้องประชาชนที่จำเป็นต้องใช้ยานอกบัญชียาหลักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามทุกคนมีสิทธิ์และมีความเท่าเทียมกันในการใช้บัญชียาหลัก การกำหนดการใช้บัญชียาหลักเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหรือท่านอาจจะมอบท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลเช่นขณะนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นผู้ดูแลแล้วก็มี คณะอนุกรรมการขึ้นมาพิจารณาว่ายาไหน ควรที่จะอยู่ในบัญชียาหลักเพื่อให้การบริการพี่น้องประชาชน แล้วก็ขอเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคณะกรรมการชุดนี้หรือคณะอนุชุดนี้นะครับทำหน้าที่สองเรื่องก็คือการ เพิ่มหรือการปรับตามสถานการณ์ว่า บัญชียาหลักที่จะเพิ่มเข้ามาในส่วนไหนนะครับมีความจำเป็นแค่ไหนอย่างไรและทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณรายหัวของสปสช.ที่จะถูกคำนวณเข้าไปด้วยแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปกำหนดว่า ในการใช้ยาบวกกับค่ารักษาในหน่วยบริการที่ใช้ทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันมีความ มันมีความคุ้มค่าหรือมีความเหมาะสมอย่างไรนะครับซึ่งขณะนี้ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ต่อหัวประชากรนะครับซึ่งอันนี้รวมทั้งหมดค่ารักษาและค่ายาด้วยนะครับก็ อันหนึ่งก็คือว่า ตัวคณะกรรมการพัฒนายาหลักเนี่ยเรา ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะครับทุกปีก็จะมีการประชุมแล้วก็มีการเพิ่มยาในบัญชียาหลักให้กับพี่น้องประชาชน ในสิทธิ์ ยู ซี หรือหรือสิทธิข้าราชการก็ตาม นะครับยกตัวอย่างเช่น ในในขณะนี้เนี่ยมีปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะครับปีที่แล้วก็จะมีการเพิ่มยาเข้ามาในบัญชียาหลักเป็นยาที่รักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองของผู้ใหญ่ นะครับชื่อ ริทูซิ rituximab นะครับทั้งของผู้ใหญ่แล้วก็ของเด็กนะครับ ในบัญชียาหลักจริงๆขณะนี้เนี่ยมี มีสองประเภทนะครับมี ประเภทหนึ่งคือยาแผนปัจจุบันนะครับซึ่งมีอยู่ห้าบัญชีห้าบัญชีย่อยมียาอยู่ประมาณเก้าร้อยสามรายการนะครับแล้วก็เป็นบัญชียาสมุนไพรก็มีเจ็ดสิบสี่รายการนะครับเพราะฉะนั้น การดำเนินการของคณะกรรมการในแต่ละชุดในแต่ในชุดอนุนะครับในการพัฒนายาก็พยายามที่จะพูดง่ายให้สิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ในการเข้าถึงอย่างเท่าเทียมแต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ งบประมาณรายหัวที่มีอยู่นะครับส่วนเรื่องของการ บัญชีนอกบัญชียาหลักเนี่ยนะครับจริงๆคณะกรรมการที่เป็นคณะอนุเนี่ยก็ก็ควบคุมราคาต่อรองราคานะครับเพื่อมีความเหมาะสมไม่ให้มีราคาสูงเกินไปด้วยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นไปตามกลไกที่เราดำเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงขณะนี้ ก็ขออนุญาตตอบ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในในคำถามแรก เท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ท่านอาจารย์มีคำถามที่สองนะครับเชิญครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ได้ให้ข้อมูลทำให้เราได้เห็นว่า ในส่วนของฝ่ายบริหารเองก็ได้พยายามที่จะที่จะ ขยายกรอบของประเภทยาใช่ไหมเพื่อจะให้ประชาชนได้เข้าถึงยาที่มีคุณภาพและยาที่ที่ได้พิจารณาแล้วว่าจำเป็นจะต้องใช้ในสถานการณ์ในช่วงเวลานะครับ ผมขออนุญาตไปที่คำถามที่สองนะครับรัฐบาลมีนโยบายช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดนั่นหมายถึงว่า ในส่วนของยานอกบัญชีนั้นนะครับที่ผมได้ได้เกริ่นตอนช่วงต้นแล้วว่ากรณีที่สามารถประชาชนไม่สามารถจะเข้าถึง ยาอยู่นอกบัญชี ยาอยู่นอกบัญชียาหลักแต่จำเป็นจะต้องใช้ และมีช่องทางใดบ้างที่สามารถจะไปร้องขอจากสวัสดิการว่าจะเป็นจากพม.พัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์หรือหน่วยงานอื่นใดที่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนเพื่อเป็นการรักษาชีวิตของของประชาชนไว้ได้นะครับขออนุญาตเป็นคำที่สองครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมผมสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ก็ต้องเรียนย้ำกับท่านท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าในส่วนของการใช้จ่ายนอกบัญชียาหลักเนี่ยคือคณะกรรมการทั้งทั้งคณะกรรมการพัฒนายาทั้งอนุเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้มีการควบคุมเพื่อให้ยามีราคาด้วยความเป็นธรรมกับการที่สมมติประชาชนมีความจำเป็นต้องใช้ยานอกบัญชียาหลักแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย คือผมเข้าใจว่าท่านต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือกับประชาชนที่จะก้าวข้ามจากบัญชียาหลักแต่ว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณภาครัฐรายหัวที่จะสามารถที่จะควบคุมอาจจะครอบคลุม ราคายานะครับมากน้อยเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าในส่วนของแพทย์ที่ให้การรักษานะครับหรือกรณี สิทธิ์ต่างๆก็อาจจะมีการพัฒนา เพิ่มมากขึ้นนะครับในในรายละเอียดเช่น ในระบบราชการนะครับประกันสังคมนะครับแต่ส่วน ยู ซี เนี่ยก็แน่นอนที่สุดมันก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณรายหัวที่เรามีอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอเรียนว่าคณะกรรมการในแต่ละฝ่ายจะต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงยาอย่างเท่าเทียมกันตามตามพรบตั้งแต่ต้นในการให้บริการสาธารณสุขอย่างอย่างเท่าเทียมกันอย่างเสมอภาคนะครับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านท่าน ท่านมีชื่อยากมากนะ ท่านท่านอาดิลันนะครับอาลิฮิซอนะครับแต่ต้องขอขอบพระคุณท่านจริงๆนะครับเพราะท่านได้ถามกระทู้หลายครั้งแล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณท่านประธานครับ
ก็ ถือว่าจบกระทู้ถามเฉพาะ กระทู้ที่สองในวันนี้นะครับของท่านสสอา